มาแม่วาด วันนี้มีคลิปเซอร์
โค้งไปอิหยังทุกๆนั้นน่ะ
เอาเซอร์ไพรส์
บ่ย้าน
เซอร์ไพรส์คุณยายโสวัสนะคะ
มามันไปถ่ายอิหยังทุ่งนา
ลงมาแม่แม่ มาเซอร์
มา
มาเซอร์ไพรส์ไงก็มาทง
แม่นกให้แม่
อุ้ยทงอหย่างคืองามแท้
ทุ่งนามั้ง
เนาะ
มันก็ย้านเนาะ
แม่นว่าเด้อนายคันการลำนี้ลำมีหลายอย่างละวงหยังกะจากอีนางได้เรียบร้อยเป็นเกียงสู่อัน
<laughs> ก็พูดได้เนาะ
ลำวงลาวว่านั่นเตยจงลำคงบ่ต้องโกงเสียงคุยย่านบ่สุยขนกล <coughs> เจ้าคือบ่ฟ้อน
ฟ้อนอยู่ล่ะมันก็สิลุกเนาะก็ฟ้อนไปอยู่
เดี๋ยวยามมาอีกก่อน ฟ้อนนี่อะคลิปนี้เอาตังมาให้คุณแม่โสวัสนะคะ
ก็บ่เห็นหุ่ง
ตรงนี้สวยไหมคะ บรรยากาศดีมาก พี่น้องเบิ่งแหน่บรรยากาศดีดีอุ้ยงามคัก
อือฮึ
แม่นว่าเด้อนายมันการลำนี้ลำมีหลายอย่างละวงหยังกะสร้างอีนางได้เรียบร้อยเป็นเกียงสู่อัน
แต่ว่าไปยังไกลก็ดอก เฮ็ดอยู่นี่แหละ
เอาแม่แม่ฟ้อนบัดนี้
มันม่านใส่
อะให้ติป
จักบาท
ลำวงลาวว่านั่นเตยส่งลำโขงอุ้ยนี่ค่ะคุณแม่
อืม มาขอบคุณ
อันนี้มามอบให้นะคะ
จักบาท
หลายสองพันกว่าบาทนู้นค่ะ
อืมจ้ะ
อันนี้ใบ อันนี้ใบใบหนึ่งพัน
ใบพันก็มีบ่
มันมีใบพันใบห้าร้อยใบหยังปนกันเด้
เบิ่นข้อยสิถาม
ใส่เบิ่ง สิมีแนวใส่บ่
แยกกันน่ะ
ใส่รถอยู่ไสโอ้รถว่าซั่น
แยกกัน
กระเป๋าอยู่ไส
นี่เอ้า
<coughs>
ข้อยสิไปเรือนเออข้อยก็สิจำได้
บ่นี่นี่ใบพัน
เนาะแม่ อืมเด้
นี่ใบห้าร้อย
เออนี่ใบพันกับใบเท่าไหร่
อันนี้ใบร้อย
อืม
ใบซาวใบห้าสิบมันมีเบิดเด้แม่เพิ่นฝากมาให้ไปทั่ว
เอาไว้นำกันเดี๋ยวข้อยรู้เด้อรู้จักเบิดนี่
ฮะ
ขาดอยู่หวะนี่
บ่ต้องอันนี้ต้องเอาสูง
เออนี่ตัวนี้ไหมจ้ะอืมเออก็เสียนเดี๋ยวเนาะไปเจอคนเห็นเนาะ
แม่นคุณแม่
เฮาก็แม่นคนแม่นบ่คะอืมเชื่อก็โลด
เฮาแม่นคนบ่
แม่นจ้ะขอบคุณเด้อแม่เด้อ
<coughs> กระเป๋ามีก็บ่ถือดอก
อืมบ่
คุณแม่โสวัส
มีกระเป๋าก็บ่อึดเนาะคะ
เอาหนีบใส่บัดนี้
อืมอืม
บู๊ย
เด้ข้อยก็ว่าจั่งซี้มันก็บ่อยู่แหละยาย
อยู่เลยแม่นบ่
อยู่ข้อยก็เมียฮอดเรือนข้อยก็ใส่กระเป๋าข้อยไว้
เออ โอ้ยบรรยากาศดีคักแม่วาด
อืม อุ๊ย
เฮาย่าง
เนาะค่ะบุญ
ย่างมาพี้อีก
โอ๊ยเราไปเลิกหลายเถาะข้อยก็ย้าน
เอ้า มันจั่งอั่นเพียง
เนาะคะ
ดินจั่งเพียงกัน
ย้านเขาสี
<coughs> โอ๊ยผู้ใดสิมาสีเราอยู่ในนี้
ก็ย้านไปทั่วเนาะ
มาบัดนี้แม่ฟ้อนเราอุ๊ยเอาทางนี้จั่งงามนี่
อืม อือๆ
เธอไปหาทางพู้น
มา
มาบัดนี้ ได้เงินแล้วก็ฟ้อนบัดนี้
บ้านน่ะ
ฟ้อนแม่นว่า เด้อนายมันการลำนี่ลำมีไรอย่างละวงยังกะจักอีนางได้เรียบร้อยเปลี่ยนเคียงสู่อันลำวงเล่าว่านั่นเตยส่งลำคงบ่ต้องโกงเสียงคุยยันบ่สุยขนกลขนออกมาเด้อเท้าก่อนลำมาเคียงบ่ต้องเก่งดอกเจ้าเก่งได้มาเทื่อเดียวก่อนได้เพชรได้เหี่ยวสาดดามาเลยแบบจังหวะโมหกโศกโซมาโดนเลวลำวงเกี่ยวละวงค่ะภาษาหยังเฮงเขียนผู้เพ่งได้เรียบร้อยหำหน่อยเจ้ายาเชงนักเลงไอ้จิกโกเกะไปตาหัวเท่เท่แต่บ่ใช่หน้ามึน
<chuckles>
<laughs> เอาบัดนี้ไปวัดตายเจ้าล่ำบัดนี้
บ่ ผมนะ
เอาล่ำ
บ่ ก็บ่ได้
เอาบ่ได้หยังเอาเอาก่อนไม้แหมก่อนเจ้าแหมก่อนเจ้าแหมว่าจังไดตรงลงตรงน่ะแหม
บ่ลำดอก บ่ บ่เว้า
แม่โอ้ยพี่ใช่เอ้ยน่ะนะ
โอ้ยละพี่ชายเอ้ยจึงมาเหลียวเห็นหน้าเข้ามายิ้มบ่ลอยว่าสิให้นางรำนี่ม้อยน้ำอายจังไดคนใกล้ๆคืออายเอาไปน้อมันจังสิคองมาเอาเมียนักร้องมาเอาน้องผู้นักรำนั่นนานานี่นวลนะ
เฮ็บเฮ็บ
หวานได้ได้น้ำตาลปีดหวานนี่นี่น้ำตาลก่อนหวานสลดน้ำตาลหน่วยน้ำตาลหน่วยเมาไปสั่นแล้ว
ม่วนเนาะแม่เนาะขอบคุณพี่น้องนะแม่ขอบคุณพี่น้องเพิ่นเอาเงินมาให้
ว่าเออ ขอบคุณจ้า
จ้ะนางโสวัสดิ์ก็สิมอบความม่วนซื่นให้พี่ให้น้อง
เออ เนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
เออเนาะค่ะก็ไป
แบบอืมแล้วก็ดีแล้วก็
<laughs> ค่ะ
มาเข้า
ขอบคุณค่ะ
เนาะค่ะแม่นอยู่
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บแม่ส่งจุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บเออโอ้ยคือจูบบักหอ